ก่อนอื่นสวัสดีทุกท่านนะครับในเช้าวันนี้เรามาดูในพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันผมคงจะไม่อ่านนะครับว่าพระคัมภีร์ว่าอย่างไรบ้างแต่ผมจะอธิบายไปแล้วก็ มีข้อพระคัมภีร์ ดูไปด้วยกันนะครับในเช้าวันนี้เป็นเรื่องราวจินตนาการนะครับพระเยซูคริสต์กำลังนำเหล่าสาวกเองเดินทางไปที่กรุงเยรูซาเล็มในระหว่างที่พระเยซูคริสต์เองนั้นได้เดินผ่านในพระวิหารเองเนี่ยสิ่งที่พระองค์กำลังสอนเหล่าสาวกก่อนที่พระองค์จะถูกจับกุมเพียงไม่นานเท่านั้นเอง ในขณะที่เดินผ่านในพระวิหารสาวกเป็นไงครับได้มีโอกาสได้ชื่นชมในสิ่งสวยงามตระการตาของพระวิหาร สาวเหล่าสาวกได้ชื่นชมแต่สิ่งที่สำคัญก็คือให้เรามาดูกันว่าการตอบสนองต่อคำชื่นชมของเหล่าสาวกที่มีต่อพระวิหารนั้นพระองค์ได้ตอบสนองอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นในการที่เราจะซาบซึ้งในพระธรรมตอนนี้ได้เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าพระวิหารในที่เหล่าสาวกก็ชื่นชมอยู่นั้นน่ะมันมีพลักษณ์มันมีลักษณะแล้วมันเป็นยังไงบ้างทำไม ถึงได้ชื่นชมอย่างนั้นนะครับให้เราดูภาพด้วยกันสักนิดหนึ่ง นี่เป็นภาพของวิหารของเฮโรดมหาราชเป็นคนสร้างเฮโรดได้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจเป็นคนที่เหี้ยมโหดแต่ เป็นนักออกแบบและเป็นวิศวกรที่มีชื่อเสียงทีเดียวนะครับสิ่งต่างๆที่เขาได้ทำนั้นนะได้มีผลงานต่อเนื่องมาจนทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นพระวิหารที่เขาสร้างหรือแม้แต่มาซาดาซึ่งเราคงจะทราบใช่ไหมครับเป็นเมืองซึ่งอยู่บนยอดเขาสูงและเป็นที่มั่นสุดท้ายของชนชาติอิสราเอลที่ต่อสู้กับทหารโรมัน สุดท้ายเมืองนี้ที่มีชื่อเสียงเพราะเมื่อต่อสู้แล้วเมื่อรู้ว่าตัวเองแพ้แน่พูดง่ายๆคือคนทั้งเมืองทั้งหมดที่นั่นตายหมด แต่ในขณะเดียวกันอีกเมืองหนึ่งที่มีชื่อเสียงก็คือเมืองซีซาริยาซึ่งเป็นเมืองท่าที่สำคัญที่เฮโรดมหาราชนั้นได้สร้างขึ้นมาและเป็นเมืองที่มี ร่องรอยประวัติศาสตร์จนทุกวันนี้นะครับ เรามาดูกันนิดหนึ่งเฮโรดมหาราชได้สร้างพระวิหารเหล่านี้ตัวพระวิหารเองเนี่ยใช้เวลาก่อสร้างเริ่มต้นสร้างประมาณก่อนคริสต์ศักราชยี่สิบนะครับใช้เวลาก่อสร้างเพียงไม่นานประมาณปีครึ่งแค่นั้นเอง แต่ระเบียงต่างๆป้อมต่างๆใช้เวลาก่อสร้างเกือบสามสิบหกปีด้วยกัน วัสดุต่างๆที่เขาก่อสร้างเนี่ยได้เลือกเฟ้นมาอย่างดีส่วนใหญ่ตัวอาคารสิ่งก่อสร้างเสาต่างๆนั้นได้สร้างด้วย หินอ่อนสีขาวถ้าเราดูระเบียงภายนอก ระเบียงด้านนอกนี้เราจะเห็นมีเสามากมายใช่ไหมครับเสาแต่ละต้นนี้สูงถึงขนาดสามสิบเจ็ดฟุต ขนาดคนสามคนโอบ มีเสาอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดต้นด้วยกันเออหนึ่งขอโทษครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดต้นด้วยกันแต่ถ้าเกิดระเบียงภายในเนี่ยก็เป็นหินอ่อนอีกเหมือนกันแต่มีจำนวนเสาน้อยลงกว่านี้นิดหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราเห็นใช่ไหมครับว่าแม้แต่เพดานก็สร้างด้วยต้นสนสีดาแม้แต่ ภาพแกะสลักบนยอดหัวเสาต่างๆก็มีภาพแกะสลักที่สวยงาม และนี่คือภาพที่พระวิหารซึ่งเวลานั้นเป็นไงครับคอนเซปต์ของคนยิวเวลาสร้างก็คือว่าเขาทำอย่างดีที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะเขารู้ว่านั่นควรจะเป็นที่ที่พระเจ้าประทับอยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจที่สาวกเป็นไงครับเดินผ่านมาเห็นฝูงชนมากมายมาจากทั่วทุกมุมโลกคนยิวทั่วทุกมุมโลกมาเพื่อมานมัสการพระเจ้าที่นั่น และสิ่งที่เขาเห็นเป็นไงครับเห็นคนมานมัสการมากมายเห็นสิ่งก่อสร้างยิ่งใหญ่ตระการตา และเห็นพิธีกรรมต่างๆมากมายสาวกเกิดความตกใจประทับใจรู้สึกตื่นเต้นในสิ่งที่เขาเห็นแล้วเขาบอกพระเยซูคริสต์ว่าไงครับดูในบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่ห้าข้อที่หกเมื่อบางคนพูดชมพระวิหารว่าได้ตกแต่งไว้ด้วยศิลางาม และเครื่องถวายพระองค์จึงตรัสว่าสิ่งเหล่านี้ที่ท่านทั้งหลายเห็น วันหนึ่งศิลาที่ซ้อนทับกันอยู่ที่นี่ ซึ่งจะไม่ถูกทำลายลงก็ไม่มี นี่คือบทเรียนแรกที่ผมอยากจะให้เราดูในเช้าวันนี้นั่นคือพูดถึงคำพยากรณ์ของพระเยซูคริสต์ที่พูดถึงพระวิหารที่ถูกทำลายนั่นเองแน่นอนครับสิ่งที่สาวกเขาตื่นเต้นสิ่งที่เขากำลังมองอยู่เขากลับมองเพียงแต่เรื่องผิวเผินเรื่องเพียงแต่เปลือกข้างนอกเป็นเรื่องรองซึ่งไม่ใช่เรื่องหลักสิ่งที่พระเยซูคริสต์กำลังบอกเหล่าสาวกก็คือสิ่งต่างๆที่คุณเห็นน่ะฝีมือต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเพียงแค่เรื่องรองนั่นเองเพื่อจะให้เข้าใจภาพเหล่านี้มากยิ่งขึ้นลองจินตนาการดูว่ากำแพงเมืองจีนซึ่งยาวมหาศาลนั่นเองได้สร้างด้วยจำนวนผู้คนมากมายที่ต้องสังเวยชีวิตมากมายมหาศาลขนาดไหนกว่าที่ให้ผลงานชิ้นเอกนี้ได้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของโลกบนความทุกข์ยากของคนมากมายเหมือนกันครับพระวิหารแห่งนี้แม้ว่าดูสวยงามสง่าตระการตาขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ในความลึกซึ้งของการถูกสร้างขึ้นมามีผู้คนถูกบังคับมากมายมีการเอารัดเอาเปรียบโดยพวกฟาริสีซึ่งเป็นผู้นำศาสนาในขณะนั้นสิ่งเหล่านี้เองจะเป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้าพอพระทัยหรือและนี่เองครับในบทเรียนแรกที่ผมจะพูดในเช้านี้ก็คือบทเรียนเรื่องของพระวิหารเนี่ยให้เรามาดูกันว่ามีบทเรียนสั้นๆอยู่สามอันด้วยกันนะครับอันแรกก็คือสิ่งที่เราเห็นก็คือตะลันความสามารถไม่สามารถทดแทนความดีได้ แน่นอนครับสิ่งที่เราเห็นแม้ว่าเฮโรจะมีความเก่งขนาดไหนก็แล้วแต่รัมเลอร์จะอัจฉริยะขนาดไหนก็แล้วแต่แต่เขาเองนั้นไม่ในสายพระเนตรของพระเจ้า พระองค์ไม่ได้พอพระทัยในสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าเป็นไงครับเป็นเพียงแค่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแต่พระองค์มีความพอพระทัยในชีวิตของมนุษย์นั่นเองซึ่งตรงนี้เองเราเห็นว่าเฮโรดนั้นถึงแม้ว่าจะเก่งขนาดไหนแต่เขาไม่มีสิ่งนี้ สิ่งที่สองที่เราเห็นคืออะไรครับเราเห็นว่าศาสนาเองไม่สามารถทดแทนความถูกต้องความชอบธรรมที่เกิดขึ้นได้ เราเห็นอะไรครับเราเห็นว่าพระเจ้าไม่ได้พอพระทัยแม้ว่าสิ่งต่างๆที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อถวายเกียรติกับพระเจ้าแต่สิ่งเหล่านี้ได้ถูกสร้างอยู่บนอะไรครับถูกสร้างอยู่บนความทุกข์ยากของประชาชนถูกสร้างอยู่บนความคอร์รัปชันต่างๆของพวกผู้นำศาสนาต่างๆในขณะนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ปรารถนา พอพระทัยใช่ไหมครับเราเห็นว่าเราเป็นไงครับมนุษย์เองได้นำสิ่งที่มาถวายกับพระเจ้าจากสิ่งที่เขาเป็นไงครับสร้างอยู่บนความทุกข์ยากของคนทั้งหลาย แต่พระเจ้าพอพระทัยอะไรครับชีวิตของคนที่ยอมจำนนที่เข้ามาหาพระองค์ด้วยกัน อีกบทเรียนหนึ่งที่เราเห็นจากตรงนี้ก็คือว่า กลับมาดูใกล้ตัวของเรานิดหนึ่งคริสตจักร สามารถมีอิทธิพลและร่ำรวยฟังให้ดีนะสามารถที่จะมีได้ อิทธิพลและร่ำรวยแต่ไม่ใช่เพราะว่าพระเจ้าอวยพรเขา หลายคนคิดว่าร่ำรวยมั่งคั่งเพราะพระเจ้าอวยพรไม่ใช่เลย นะครับแต่เพราะว่า เพราะการที่คริสตจักรนี้เองเป็นไงครับการที่เขามีอิทธิพลเขาร่ำรวยทำให้คริสตจักรมากมายได้ทิ้งความเชื่อที่ถูกต้องและทดแทนด้วยวิถีของโลก เหมือนนี่ครับเหมือนเราเห็นภาพในพระวิหารเมื่อกี้นี่เอง ใช่ไหมครับ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยความยิ่งใหญ่เป็นแต่เพียงเปลือกนอกเขาไม่ได้กลับมาหาพระเจ้าอย่างจริงจัง ดูตัวอย่างที่เกิดขึ้นครับในสมัยของโทมัสอากินัสนะครับโทมัสอาควินัสซึ่งเป็นนักศาสนศาสตร์ที่มีชื่อเสียงในสมัยยุคกลาง เป็นคนที่เขียนตำรับตำรามากมายซึ่งคนมากมายต้องมานั่งเรียนหนังสือของเขาเนี่ยแหละ วันหนึ่งโป๊ปเองได้มีโอกาสเชิญโทมัสอาควินัสมาที่กรุงวาติกัน และโป๊ปเองก็พาโทมัสอาควินัสนี้เดินอยู่ในกรุงวาติกันดูสิ่งก่อสร้างโอ่อาตการตาดูภาพเขียนที่มีชื่อเสียงภาพแกะสลักมากมาย และโป๊ปเองได้พูดกับโทมัสอาควินัสว่า โป๊ปเองได้ยิ้มและกล่าวว่าท่านโทมัส เดี๋ยวนี้หมดยุคที่คริสตจักรจะกล่าวว่าเงินและทองเราไม่มี ดังที่ท่านเปโตรได้กล่าวกับคนง่อยในพระธรรมกิจการแล้ว โทมัสอาควินัสตอบโป๊ปทันทีบอกว่า ถูกต้องครับท่านแต่เดี๋ยวนี้ก็หมดยุคที่คริสตจักรจะสามารถกล่าวได้ว่าในพระนามของพระเยซูคริสต์จงลุกขึ้นและเดิน เราเห็นภาพในปัจจุบันคริสตจักรมากมาย ได้เป็นไงครับมุ่งความสำคัญให้ความสำคัญอยู่ที่สิ่งก่อสร้างอาคารต่างๆโดยที่เขาละเลยไปว่าเนื้อหาสำคัญ ดี เอ็น เอ สำคัญที่พระเยซูคริสต์ได้มอบให้เขาทำงานนั้นเป็นอย่างไร แน่นอนครับสิ่งที่เราเห็นเมื่อคริสตจักรมั่งคั่งหลายครั้งคริสตจักรก็อ่อนแอลงเช่นกัน แน่นอนครับพระเยซูคริสต์เอง นำให้ประชาชนทั้งหลายที่เห็นเราได้เห็นสิ่งต่างๆนั้นได้เกิดขึ้นในจากชีวิตของผู้คนในขณะนั้นนั่นเอง ดูอีกนิดนึงครับ เราเห็นว่าอะไรครับเราเห็นว่าพระเยซูคริสต์เองนั้นพระองค์ได้เศร้าโศกเสียพระทัยในขณะที่พระองค์เดินผ่านพระวิหารอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มเพราะพระองค์รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมั่งสิ่งที่พระเยซูคริสต์กำลังบอกสาวกบอกว่าคำพยากรณ์ของพระองค์ว่าอีกไม่นานพระวิหารนี้จะต้องถูกทำลายลงหินสักก้อนก็จะเป็นไงครับก็จะถูกพลิก ใช่ไหมครับจะถูกทำลายลงสาวกตกใจว่าเฮ้ยเพราะสาวกเขามีภาพอยู่ในหัวว่าพระวิหารเป็นจุดศูนย์กลางของการนมัสการพระเจ้าและเป็นจุดศูนย์กลางของคนชาติอิสราเอลและเป็นจุดศูนย์กลางของโลกนี้ถ้าไม่มีพระวิหารก็เท่ากับไม่มีโลกนี้นั่นคือแนวคิดของชนชาติอิสราเอลเพราะฉะนั้นสาวกจึงตกใจแต่พระเยซูคริสต์บอกว่าไงครับ คุณมีความคิดว่าเมื่อก่อนพระเจ้าสถิตอยู่ที่พระวิหารแห่งนี้แต่ไม่ใช่อีกต่อไปเดี๋ยวนี้พระเจ้าสถิตอยู่ในชีวิตของเหล่าสาวกและผู้เชื่อแต่ละคนและอยู่ในชีวิตของเราแต่ละคนเพราะชีวิตของเราแต่ละคนนั้นเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองในพระธรรม มัทธิวบทที่สิบสอง หกบอกว่างี้ครับเราบอกท่านทั้งหลายว่าที่นี่มีสิ่งหนึ่งจะยิ่งใหญ่เป็นใหญ่กว่าพระวิหารกำลังพูดถึงพระเยซูคริสต์การที่พระองค์มาอยู่ในโลกนี้พระองค์กำลังจะเดินทางสู่ไม้กางเขน และแน่นอนครับเมื่อพระองค์ถูกตรึงและเป็นขึ้นจากความตายเราที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เราทุกคนเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเอง และ พระเยซูคริสต์กำลังบอกสาวกบอกว่าไงครับ วันหนึ่งเราทั้งหลายจะนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะเราแต่ละคนเป็นไงครับ เป็นพระวิหารของพระเจ้าเหมือนในหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อสิบหกได้กล่าวว่าอย่างนี้ครับท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าท่านเป็นวิหารของพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสถิตอยู่ในท่าน พระเยซูคริสต์เองจึงบอกชัดเจนว่าชีวิตของเราแต่ละคนนั้นเป็นพระวิหารของพระเจ้าดังนั้นพี่น้องครับ เราดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงด้วยความระมัดระวังผมพูดเสมอแล้วก็จะพูดอีกต่อๆไปก็คือชีวิตของเราทุกคนคนอื่นที่เขาอยู่ใกล้ชิดกับเราเขาทำงานกับเราเขาเห็นเราเขาสัมผัสได้ว่าชีวิตของเราเหมือนตัวหนังสือที่เขาอ่านออกว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไร อยู่ใกล้แล้วเป็นไงครับได้สัมผัสถึงความรักความอบอุ่นความเมตตาของคุณที่เหมือนกับที่พระเจ้าได้มีผ่านทางชีวิตของคุณหรือเปล่า หรือว่าชีวิตของคุณสำแดงเป็นอย่างอื่น และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเราเองเป็นที่ประทับอยู่ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราจึงต้องดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงเช่นกัน บทเรียนที่สองครับบทเรียนในเรื่องของหมายสำคัญและการข่มเหงที่จะเกิดขึ้นพระเยซูคริสต์อธิบายต่อไปอีกครับพูดกับเหล่าสาวกในข้อที่เจ็ดถึงสิบเก้านะครับข้อที่เจ็ดพระองค์พูดอย่างนี้ว่าเขาทั้งหลายทูลพระองค์ว่าพระอาจารย์เจ้าข้าเหตุการณ์เหล่านี้จะบังเกิดขึ้นอย่างไรสิ่งไรเป็นหมายสำคัญว่าเหตุการณ์ทั้งปวงนี้จวนจะบังเกิดขึ้นแล้วเหมือนที่ผมพูดสักครู่นี้สาวกมีภาพว่าพระวิหารเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกนี้ เป็นจุดศูนย์กลางของชนชาติอิสราเอล ถ้าไม่มีพระวิหารก็แสดงว่าไม่มีโลกนี้สิสาวกจึงถามพระเยซูคริสต์อีก แต่พระเยซูคริสต์กำลังตอบว่าแน่นอนพระวิหารนี้พระเยซูคริสต์กำลังพูดถึงว่าถูกทำลาย แต่ในขณะเดียวกันพระเยซูคริสต์กำลังเตือนถึงเหล่าสาวกว่าเมื่อก่อนที่พระวิหารจะถูกทำลายนั้นจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นพวกเขาทั้งหลายจะถูกข่มเหงจะมีคนต่างๆมากมายที่อ้างตัวเป็นพระเมสสิยาที่จะหลอกล่อหลอกลวงคนต่างๆนั้นให้ไปในทางที่ผิดที่ถูกต้องแต่ในตอนสุดท้ายซึ่งปรากฏอยู่พระเยซูคริสต์ได้พูดถึงว่าสุดท้ายแล้ว มันไม่ได้จบที่เพียงแค่พระวิหารถูกทำลายกรุงเยรูซาเล็มถูกทำลายสุดท้ายแล้วเมื่อสิ้นสุดปลายแผ่นดินโลกเนี่ยแน่นอนโลกนี้ก็จะไม่มีอีกต่อไปแต่สิ่งนั้นพระเยซูคริสต์กำลังบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราเองต้องดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังเพราะพระองค์กำลังเตือนต่อไปบอกว่าไงครับแน่นอนครับดูนะครับในข้อที่แปดถึงสิบเอ็ดพระองค์เตือนว่าอย่างนี้ครับ ระวังให้ดีอย่าให้ผู้ใดล่อลวงท่านให้หลงด้วยว่าจะมีหลายคนมาอ้างนามของเราว่า เราเป็นผู้นั้นและว่าเวลานั้นใกล้มาแล้วอย่าตามเขาไปเลยเมื่อท่านทั้งหลายจะได้ยินถึงการสงครามการจลาจลอย่าตกใจกลัวเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นจำเป็นจะต้องเกิดขึ้นก่อนแต่ที่สุดปลายยังจะไม่มาทันที และพระองค์ตรัสกับเขาว่าประชาชาติต่อประชาชาติราชอาณาจักรต่อราชอาณาจักรจะต่อสู้กันทั้งจะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่และเกิดการกันดารอาหารและโรคภัยในที่ต่างๆและมีวิบัติอันน่ากลัวและหมายสำคัญใหญ่ๆจากฟ้าสวรรค์ พี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้ เราเห็นคำเตือนที่สำคัญอยู่ในข้อที่เก้าที่บอกว่าอย่างนี้ครับสิ่งเหล่านั้นจำเป็นจะต้องเกิดขึ้นก่อน แต่ที่สุดปลายยังไม่มาทันที นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์กำลังเตือนเหล่าสาวกและผู้ที่ติดตามพระองค์มากมายจินตนาการนะครับพระเยซูคริสต์กำลังเดินอยู่มีเหล่าสาวกและคนทั้งหลายที่เชื่อพระองค์ตามพระองค์ไปพระองค์เตือนบอกว่าหลังจากที่พระองค์อธิบายพูดถึง คำพยากรณ์ว่าพระวิหารถูกทำลาย แน่นอนครับก่อนพระวิหารจะถูกทำลายก่อนกรุงเยรูซาเล็มถูกทำลาย ในประวัติศาสตร์เราเห็นว่าในขณะนั้น มีผู้คนมากมายที่อ้างตัวว่าตัวเองเป็นพระเมสสิยาคือพระผู้ช่วยให้รอดนั่นเอง แต่ในความหมายของเขาไม่ใช่พระผู้ช่วยให้รอดพ้นจากความผิดบาปเหมือนที่พระเยซูคริสต์เป็น แต่ในความหมายของคนเหล่านั้นที่กล่าวอ้างตัวเองเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนั้นเป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากการที่ตกเป็นแอกของโรมันนั่นเอง ตกอยู่ภายใต้การปกครองของโรมันนั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องของการเมืองที่กำลังคุกรุ่นเกิดขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นพระเยซูจึงเตือนคนมากมายว่าระวังนะ จะมีคนทั้งหลายมาทำให้พวกท่านหลงไป อ้างตัวว่าเป็นเราเป็นพระเมสสิยา แน่นอนครับ เราเห็นว่ามีคำสอนผิดต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ตั้งแต่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นจากความตายและกลับไปหาพระบิดา มีหลักคำสอนผิดเกิดขึ้นมากมาย จึงไม่แปลกใจที่เรามีหลักข้อเชื่อต่างๆมากมายที่เราอ่านอยู่เคยเห็นผ่านตากันอยู่เนี่ย เพราะมันเป็นการที่เป็นไงครับคอยเป็นไงครับทบทวนให้หลักข้อเชื่อที่ถูกต้องนั้นอยู่ในกรอบอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นในช่วงของก่อนเยรูซาเล็มถูกทำลาย จึงมีคำสอนผิดต่างๆเกิดขึ้นมากมาย แต่สิ่งที่สำคัญที่เกิดขึ้น ในตอนท้ายเราจะเห็นมีคำพูดบางอย่าง เป็นคำพูดที่ฟังดูแล้วมันน่าตกใจใช่ไหมครับ แผ่นดินไหวใหญ่เกิดขึ้น การกันดารอาหารโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้น วิบัติอันน่ากลัว หมายสำคัญใหญ่ๆจากฟ้าสวรรค์ นั่นเป็นวิธีการเขียนของคนยิว ลักษณะหนึ่งที่นิยมเขียนที่เรียกกันว่า apocalyptic นะครับ นั่นมีความหมายก็คือเป็นการเปิดเผยของพระเจ้า แต่ไม่ได้หมายว่าเกิดขึ้นตามตัวอักษรนะครับ ว่าฟ้าจะจะใหญ่ขนาดไหนหรือฟ้าสวรรค์อะไรต่างๆ แต่เป็นคำพูดที่เล็งให้เห็นถึงว่าสุดท้ายพระเจ้ากำลังเปิดเผยให้เห็นถึงว่าพระองค์กำลังทำการอยู่ในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นขณะนี้ และกำลังจะเกิดต่อไปข้างหน้ากำลังแสดงถึงว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงครอบครองอยู่ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและในอนาคตข้างหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พระองค์ยังครอบครองและควบคุมอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆนั่นเอง และแน่นอนครับสิ่งที่เราเห็นตรงนี้ก็คือว่าพระองค์ได้เตือนเขาสุดท้ายอยู่ในข้อที่ ยี่สิบสองถึงสิบสี่ แต่ก่อนเหตุการณ์นี้ทั้งปวงจะเกิดขึ้น เขาได้จับท่านไว้ข่มเหงท่าน และพาท่านไปต่อหน้ากษัตริย์ เพราะท่านเห็นแก่พระนามของเราที่เกิดขึ้น เพื่อท่านทั้งหลายจะเป็นพยาน เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงปลงใจไว้ และจะไม่คิดนึกที่จะแก้ตัวอย่างไร พระเยซูคริสต์เตือนว่าก่อนเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นและต่อๆไป เมื่อคุณเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ คนทั้งหลายเขาต่อต้านคุณ เขาขัดแย้งคุณ เขาข่มเหงคุณ เพราะคุณเองเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ แต่พระองค์เตือนต่อไปครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเช่นกัน พระองค์ใช้คำว่าแม้ผมสักเส้นหนึ่งของคุณก็จะไม่หายไป พระเยซูคริสต์เตือนชัดเจนว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันสุดท้ายแม้ว่าคุณจะต้องสูญเสียชีวิต แต่ขอให้คุณมั่นใจนะเถอะว่า พระเจ้าทรงดูแลคุณ ผมสักเส้นหนึ่งจะไม่หายไป นั่นเป็นภาพที่ให้เห็นว่าสุดท้ายแล้ว คุณเองได้กลับไปอยู่กับพระเจ้า และทุกอย่างนั้นจะถูกกลับทำให้สมบูรณ์ดั่งเดิมเหมือนที่พระองค์ได้สร้างเราขึ้นมา และนี่เป็นคำเตือนที่พระเยซูคริสต์เองได้เตือนเหล่าสาวกมันเอง สุดท้ายเมื่อพระเยซูคริสต์กำลังพูดถึงเหล่าสาวก พระองค์ได้เตือนว่าการข่มเหงเกิดขึ้นแน่ แต่พระเยซูคริสต์ก็ชี้ให้ดูกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ได้ร้องไห้ใช่ไหมครับ ให้กรุงเยรูซาเล็มมองเห็นว่าสุดท้ายแล้วเมืองทั้งเมืองจะถูกทำลาย ในพระคัมภีร์ใช่ไหมครับ บอกว่าไงครับ ขอให้หนีไป ใครที่เห็นศึกสงครามจะเข้ามา ให้หนีไปอยู่บนภูเขา เด็กอ่อนหญิงที่มีครรภ์เป็นไงครับ อย่าอยู่เลยมีแต่ความน่ากลัวเกิดขึ้น แน่นอนครับ เมื่อเวลาในศตวรรษที่ เจ็ดสิบ กองทัพของทหารโรมัน ซึ่งนำโดยนายพลไททัส ได้ยกทัพมาทั้งหมด สาม ด้านด้วยกัน และเขาล้อมกรุงเยรูซาเล็มอยู่เป็นเวลานาน และแน่นอนครับ สุดท้ายกรุงเยรูซาเล็มนั้นถูกทำลายลงไม่มีเหลือ ในเวลานั้นชนชาติยิวนั้นได้จบสิ้น ถูกลบออกจากแผนที่ สิ่งที่เขาได้บันทึกไว้ก็คือว่าความน่ากลัวนั้นน่าสยดสยองที่เกิดขึ้นก็คือเป็นไงครับ คนที่อยู่ในเมืองนั้นถูกเอามาตรึงบนไม้กางเขน และปักล้อมรอบเมือง จนกระทั่งไม่มีที่จะปัก และแน่นอนจนกระทั่งไม่มีไม้ที่จะเอามาปัก ที่จะทำให้ เป็นที่ตรึงคนมากมายที่อยู่ในเมืองนั้น แต่สิ่งที่แปลกก็คือว่า คนทั้งหลายที่ได้ฟังสิ่งที่พระเยซูคริสต์เตือน เหล่าสาวกและเหล่าคริสเตียนผู้เชื่อทั้งหลาย ไม่มีสักคนหนึ่งที่จะเป็นไงครับ ถูกฆ่าอยู่ที่นั่น เพราะอะไรครับปกติ เมื่อมีศัตรูมาทุกคนจะต้องหนีเข้าอยู่ในกำแพงเมือง แต่นี่พระเยซูคริสต์เตือนบอกว่าไง เมื่อได้ยินข่าวศัตรูรุกมาให้หนีไปที่บนภูเขา เพราะกรุงเยรูซาเล็มถูกล้อมรอบด้วยภูเขา แต่คนทั้งหลายที่ฟังและไม่เชื่อ สุดท้ายเป็นครับ หนีเข้าไปอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม และจบชีวิตลงอยู่ที่นั่น ในบันทึกก็บอกว่าอย่างนี้ครับ ในการโจมตีครั้งสุดท้าย พระวิหารถูกเผา มีเรื่องเล่าว่าพระวิหารได้ลุกเป็นไฟ ทองคำและเงินซึ่งอยู่ในท้องพระคลังได้ถูกหลอม และไหลซึมออกมาระหว่างรอยต่อของก้อนหินขนาดมหึมาของเฮโรด ด้วยเหตุนี้เองทหารจึงพลิกก้อนหินแต่ละก้อน เพื่อที่จะรวบรวมค้นหาเงินและทองที่มีมูลค่ามหาศาล ดังนั้นจึงไม่มีหินสักก้อนหนึ่ง ที่ไม่ถูกทำลาย ซึ่งในพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรม ลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อที่หก ในฉบับอมตะธรรมเขาใช้คำพูดนี้นะครับ สิ่งต่างๆที่ท่านเห็นอยู่นี้สักวันหนึ่ง จะไม่เหลือศิลาซ้อนทับกันสักก้อนเดียว ทุกก้อนถูกโยนทิ้งลงมาหมด หินทุกก้อนถูกพลิกเพราะพยายามที่จะหาทองคำและเงินซึ่งมันได้ไหลมาอยู่ตามซอกของหินที่มันติดกันอยู่นั่นเอง และนี่คือภาพที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้พยากรณ์เพราะฉะนั้นพี่น้องครับในเช้าวันนี้ที่มันนั่งฟังผมอยู่เนี่ย สิ่งที่ผมอยากให้เห็นก็คือว่าเราเองไม่สามารถทำสิ่งต่างๆจะยิ่งใหญ่จะดีขนาดไหน ให้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าได้นอกจากชีวิตของเราที่มอบให้กับพระเจ้านั่นเอง และในชีวิตของเราเราทุกคนเป็นที่ประทับของพระเจ้าเป็นพระวิหารของพระเจ้าเพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตของเราให้เราดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงต่อพระเจ้าไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตหรือในปัจจุบันการกดขี่การข่มเหงที่จะเกิดขึ้นแน่นอนขอบคุณพระเจ้าในเมืองไทยเราอาจจะไม่มีแต่ในอีกหลายๆที่ที่คริสเตียนได้เสียชีวิตลงมากมายขอให้เราตระหนักอยู่เสมอว่าพระเจ้ารักษาคำสัญญาของพระองค์ที่มีต่อเราทุกคนเมื่อเราสัตย์ซื่อพึ่งพาและวางใจในพระองค์พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างและรักษาเราไว้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ควบคุมตั้งแต่อดีตปัจจุบันและในอนาคตเพราะฉะนั้นทุกสิ่งในชีวิตของคุณอยู่ในกำมือของพระเจ้าตลอดเวลาให้ร่วมใจอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์ในเช้าวันนี้ข้าพระองค์หลายขอฝากซึ่งกันและกันไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำและดูแลข้าพระองค์ทุกคนในการทำงานในการรับใช้พระองค์เพื่อให้ชีวิตของเราทั้งหลายได้รับพระพรซึ่งมาจากพระองค์และเป็นพรแก่ คนทั้งหลายแก่คนไข้ต่างๆที่มาใช้บริการในโรงพยาบาลแห่งนี้อวยพระพรแก่ทีมบริหาร หมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกส่วน ขอพระเจ้าทรงโปรดนำและอวยพรแก่ทุกคนในการรับใช้พระองค์เช่นกันผมขอฝากซึ่งกันและกันไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ขอให้พระคุณและความรักซึ่งมาจากพระเจ้า พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ท่านทั้งหลายสืบสืบไปเป็นนิจอาเมน
พระเจ้าเป็นความรักพระจากนาย พระเยซู เสด็จ เข้าสู่ เข้ามา ดู ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวง เปรียบห่วงงามกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ทุกทุกชน พ้นลาคี อาเมน